สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะคะสำหรับทางรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนในโครงการเราชนะนะคะ ซึ่งเป็นเงินเยียวยาช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิดระลอกสอง ซึ่งใครไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือแอปพลิเคชันเป๋าตังที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งหรือโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ คนที่กลุ่มที่สามเนี่ยจะต้องมาลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ซึ่งจะต้องเข้าไปลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ซึ่งเขาเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของวันนี้นะคะ ซึ่งใครนะคะที่ลงทะเบียนไปแล้วผ่านไปแล้วก็ไม่มีปัญหาค่ะ แต่วันนี้มีหลายๆท่านเลยนะคะ ที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านบ้าง เจอปัญหาต่างๆนานาบ้างนะคะ ซึ่งส่งข้อความมาทางเพจ แล้วก็ส่งข้อความมาถามทางส่วนตัวนะคะ ซึ่งทางช่องก็ไม่สามารถตอบได้ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เลยขออนุญาตมาทำคลิปนะคะ บอกเป็นไปในแนวทางเดียวกันค่ะ ทุกคนจะได้เข้าใจไปในแนวทางเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครจะลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงนะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ ตามลูกศรที่ชี้ด้านบนนะคะ หลังจากนั้นจะเด้งมาหน้านี้เลยค่ะ ให้กดตรงปุ่มสีแดงๆนะคะ เพื่อลงทะเบียนค่ะ หลังจากนั้นเราก็อ่านรายละเอียดที่เขาเด้งขึ้นมาให้นะคะ คลิกอ่านให้ครบค่ะ แล้วก็คลิกถูกตรงช่องสีฟ้านะคะ ตรงลูกศรชี้ที่เขียนว่าข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้นนะคะ ก็คลิกตรงนั้นแล้วก็กดยืนยันก็จะเด้งไปหน้าถัดไปค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ เราก็จะมีคำนำหน้ามีอะไรบ้างนะ นาง นางสาว นาย ก็ต้องใส่ด้วยนะคะ ตามบัตรประชาชนเป๊ะเลย ใครไปจดทะเบียนสมรสมานะคะ เป็นนางหรือนางสาวก็จำให้ดีตรงนี้นะคะ อาจจะพลาดได้ ทุกอย่างเน้นย้ำนะคะ ข้อมูลต้องตรงตามบัตรประชาชนที่ระบุค่ะ หน้านี้นะคะก็จะมีชื่อชื่อกลางแล้วก็นามสกุลภาษาไทยนะคะ ใครที่ไม่มีชื่อกลางนะคะ เน้นนะคะ ใครไม่ได้มีชื่อกลางไม่ต้องใส่ค่ะ ตรงนี้ไม่ได้มีความสำคัญนะคะ แต่ไอ้ตรงคำว่าชื่อน่ะ ตรงนั้นน่ะไม่ต้องเว้นวรรคไม่ต้องเคาะให้มันมาอยู่ตรงกลางหรือตรงริมนะคะ ให้กรอกไปเลย ชื่ออะไรก็ใส่เข้าไปเลย นายดวงดีนะคะ ก็ใส่ดวงดีแค่นั้นก็พอนะคะ แล้วก็มานามสกุลอะไรก็ใส่ไปเลย ไม่ต้องเคาะให้เว้นวรรคนะคะ เพราะว่าระบบเขาจะจำตามนั้น ถ้าใครไปเคาะเว้นวรรคนะคะ ระบบเขาก็จะขึ้นว่าข้อมูลไม่ถูกต้องค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เลขหลังบัตรนะคะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องเว้นวรรคใดๆทั้งสิ้น ให้กรอกไปให้ครบตามเลขที่มีขึ้นอยู่บนหน้าบัตรประชาชนแล้วหลังบัตรประชาชนสำหรับการเว้นวรรคที่เป็นขีดตรงกลางตรงนั้นไม่ต้องใส่นะคะ ระบบเขาจะทำการเว้นวรรคให้อัตโนมัติค่ะ ไม่ต้องไปทำการเว้นวรรคใดๆทั้งสิ้นเน้นย้ำนะคะ เพราะว่าตรงนี้ผิดกันเยอะค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ เป็นวันเดือนปีเกิดที่ปรากฏในบัตรประชาชนนะคะ ก็ให้ตามบัตรประชาชนเลยค่ะ ใครมีวันเดือนปีเกิดตามบัตรประชาชนนะคะ ก็ให้คลิกช่องแรกแล้วก็ไปกรอกตามสามช่องด้านล่างนะคะ เขาก็จะมีระบุไว้ให้เราเรียบร้อยค่ะ ว่าปีอะไรเดือนอะไรวันอะไรนะคะ ใครมีเฉพาะปีเกิด ใครมีเฉพาะเดือนและปีเกิดก็ให้คลิกตามช่องที่อยู่ด้านบนสุดที่ลูกศรชี้นะคะ แล้วก็ให้กรอกข้อมูลตามนั้นเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นเบอร์มือถือเราค่ะที่เราใช้งานอยู่เพราะว่าเขาจะต้องส่งรหัส โอ ที พี ไปที่มือถือนะคะ หลังจากนั้นก็กดลงทะเบียนก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ท้ายคลิปนะคะก็เป็นการลงทะเบียนอย่างไรให้สำเร็จนะคะ เราก็จะมี ห้าจุดที่ผิดบ่อยตรงนี้ก็สามารถดูได้นะคะว่าตรงไหนบ้างที่เราควรจะระวังค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ รบกวนช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ คนอื่นจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารค่ะ แล้วพบกับการอัปเดตคลิปในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตอีกนั้น หากมีข้อสงสัยประการใดนะคะ ก็ให้เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดคำพูดไหนไม่สุภาพทางช่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ